มาเสริมกันต่อกับนิดนึงนะครับกับสายคาบูนะครับที่บอกว่าท้ายไม่พอนะครับแช่ยาวๆแล้วท้ายไม่พอนะครับจะทำยังไงนะครับมันก็มีหลายวิธีนะครับมันจะมีหลายวิธีหลายคนก็รู้แล้วบางคนก็อาจจะไม่รู้นะครับคือ1ตัดลูกลอยนะครับ2อาจทำแก้มลิง3ถ้วยใสนะครับแต่เฮียแนะนำอย่างแรกเลยนะครับคือให้ใส่ถ้วยใสก่อนนะครับถามว่าตัดลูกลอยโอเคไหมตัดลูกลอยโอเคนะครับแต่ก็ยังไม่อยากแนะนำให้ตัดเพราะว่าถ้าใช้ชีวิตประจำวันมันชอบท่วมนะครับเพราะว่านานๆไปอะครับเดี๋ยวมันจะชอบท่วมนะครับหรือถ้าใครตัดไม่เป็นหรือถ้าใครมีปัญหาถ้าตัดไปมันก็ชอบท่วมเลยมันจะท่วมรูไหนมันจะท่วมรูนี้นะครับแล้วมันก็จะท่วมรูนี้นะครับก็ยังไม่แนะนำให้ตัดแต่ถามว่าตัดได้ไหมก็ตัดได้ก็แล้วแต่ตามใจนะครับผมแต่เฮียจะแนะนำก่อนถ้าท้ายไม่พอนะครับให้ลองดูซินะครับที่แช่ไปเป็นกิโลกิโลแล้วรถดับนะอ่ะลองดูลองเปลี่ยนเป็นถ้วยใสก่อนเพราะถ้วยใสเนี่ยมันจะใหญ่กว่าถ้วยเดิม standard ของมันนะครับลองเปลี่ยนก่อนนะครับและอย่างแก้มลิงนะครับเฮียก็ถ้ามันไม่จำเป็นจริงๆก็ยังไม่ต้องใส่นะครับถ้าจำเป็นเราใส่ก็ใส่ได้นะครับก็ลองดูแล้วกันแต่ถ้าแก้มลิงนานๆไปเจอแอลกอฮอล์ไอ้ถ้วยตรงเนี้ยเนี่ยมันก็ชอบซึมออกเหมือนกันนะครับมันก็ไม่อยู่ถ้าใครยิ่งไปเติม E20 E85 เนี่ยนะครับมันก็ยิ่งจะรั่วเร็วขึ้นนะครับส่วนไอ้ตัวกระป๋องพลาสติกอันนี้ล่ะไอ้ถ้วยพลาสติกล่ะถ้าเจอแอลกอฮอล์ไป E20 E85 ก็เป็นไงเฮ้ยมันก็จะเดี้ยงเหมือนกันว่ะเพราะว่าเฮียเคยเติมแม่งก็จะนิ่มๆเหมือนกันนะมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับก็ต้องลองเลือกเอาแล้วกันว่าเฮ้ยว่าท้ายไม่พอเนี่ยกูจะทำยังไงนะครับมีตัดลูกลอยใช้ถ้วยใสหรือทำแก้มลิงนะครับแต่เฮียแนะนำก่อนให้ใช้ถ้วยใสก่อนนะครับผมนะและที่เหลือค่อยทำตามหลังมาเอาแล้วกันนะครับกับท้ายไม่พอนะครับแต่ส่วนอ่ะเดี๋ยวแถมอีกหน่อยนึงถ้าจะตัดลูกลอยนะครับตัดลูกลอยเฮียไม่แนะนำให้ตัดฝั่งที่มีตัวค้ำเห็นไหมฝั่งที่มีตัวค้ำคือฝั่งนี้นะครับต้องไปตัดฝั่งที่มันไม่มีตัวค้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกลอยสีดำสีขาวหรือลูกลอยสังกะสีอะไรก็แล้วแต่นะครับตัดฝั่งนี้นะครับตัดฝั่งที่มันไม่มีตัวค้ำอ่ะพูดง่ายๆนะครับผมนะลองดูแต่ก็ยังไม่แนะนำให้ตัดนะให้ลองใส่ก่อนถ้าท้ายไม่พอลองใส่ถ้วยใสก่อนนะน้องชายนะอ่ะโอเคครับไปละ